หืม
หมกปลาสวายจ้า
น้ำส้มผักแซ่บ
ส้มผักกาด
มันเพิ่นก็บ่ว่า
ส้มผักสมบ่ แซ่บบ่ลวกอันอกปลาเส้นนะ
แซ่บแล้วเนาะ
อืม ปิ้งไก่เหรอ เอาซื้อปิ้งไก่หวานมาบอก
ผู้ใด
อ๋อ
ผู้ใดไปปิ้งซื้อปิ้งไก่หวาน
หืม
คือสิเอาหลายอันน่ะ
หม้อต้องซื้อมาบอกแล้วเขาบอกว่าปิ้งไก่อืม
บักพริกเหรอ
เผ็ดบ่
จักแล้ว
บ่เผ็ด
มันก็หอม บักพริกร้อนก็หอมเฮี้ยนเลย หอมผักกาด หน้านี้ผักบ้านกำลังหลาย มื้อเช้าตวงอยู่เลยว่าสิเอาส้มเอาผักกาดเอาผักบัวมาคั้นส้ม ถ้าเอามาคั้นส้มคือสิพอดีกับป่นมื้ออื่น ส้มผักกาดก็มักแต่ก้าน ใบก็บ่มัก แต่ว่าอันนี้มันเป็นผักกาดน้อย
หืนกันหรอ